สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ เดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่คนราศีธนูเนี่ยจะโดดเด่นมากในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน แล้วก็ในเรื่องของการที่จะมีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน มีคนให้ความเกื้อหนุนให้โอกาสด้วยนะคะ เป็นเดือนที่เรียกว่าดวงชะตาเนี่ยโดดเด่นมาก ดวงเปิดมากเลยนะคะ จะทำการงานสิ่งใดก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้รับในสิ่งดีๆ ได้รับผลตอบแทนที่ดี สิ่งที่คิด สิ่งที่มุ่งหวัง สิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้ จะมีโอกาสสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นมากในเรื่องของการงานการค้าการเจรจาต่อรองต่างๆนะคะ เป็นเดือนที่เรียกว่าเหมือนมีสาลิกาลิ้นทองอยู่กับตัวเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายน ดาวพุธ ดาวของการสื่อสาร ดาวของการค้าขาย ดาวของการเจรจาทำธุรกิจ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะ เจ้าเรือนการงานของคุณด้วยนะคะ โคจรมารับตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพปัตตนิภพที่ว่าด้วยเรื่องของฝ่ายตรงข้าม คนที่คุณต้องเข้าไปติดต่อด้วย คนที่ใกล้ชิดกับคุณก็ได้นะคะ แล้วมากุมอยู่กับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณเองด้วย จะยิ่งทำให้เรื่องของการงาน เรื่องของสิ่งที่คุณคิดเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ จะมีคนมาสนับสนุน มีคนมาช่วยเหลือ มีคนให้โอกาสเป็นอย่างดีนะคะ อยากจะทำอะไร อยากจะเดินหน้าผลักดันการงานไปในทิศทางไหน มีงาน มีโปรเจกต์อะไร มีไอเดียอะไรที่อยากจะริเริ่ม อยากจะลงมือทำ ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนที่มีเกณฑ์โดดเด่นมากนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มทำ ได้ผลักดันการงานไปในทิศทางที่ต้องการ อะไรที่มีเป้าหมายอยู่ อะไรที่มีไอเดียอยู่ เดือนนี้ต้องงัดออกมาใช้ เอาออกมาใช้ให้เต็มที่ได้เลยนะคะ เป็นเดือนที่ทั้งดวงในเรื่องของการงาน ดวงในเรื่องของคน ดวงในเรื่องของการเงิน ตอบโจทย์มาก การงานที่ต้องติดต่อกับผู้ใหญ่ การงานที่มีการแข่งขันสูง หรือแม้แต่การงานที่ติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ต้องเดินทางไกล ต้องไปต่างจังหวัด ไปต่างภาค ไปต่างประเทศ อันนี้ก็จะมีเกณฑ์ดี มีความโดดเด่นมากนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก พระอาทิตย์จะโคจรอยู่ในภพอริ แต่ก็ไปกุมอยู่กับดาวมฤตยูนะคะ มันจะทำให้เรื่องของการเดินหน้าทำตามเป้าหมายเนี่ย สามารถที่จะทำสำเร็จได้ เพราะว่าเขาจะให้พลังในเรื่องของการที่คุณจะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เป็นพลังในเรื่องของการที่จะก้าวข้ามอุปสรรคผลักดันเป้าหมายต่างๆ ผลักดันหน้าที่การงานต่างๆ ให้มีผลสำเร็จที่ดีนะคะ การงานที่คุณทำในช่วงครึ่งเดือนแรกมันจะตอบโจทย์มากจะมีผู้ใหญ่เห็นมีคนให้ความสนใจมีคนให้ความใส่ใจมีคนสนับสนุนในเรื่องของผลลัพธ์ที่มันจะมีออกมาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยพระอาทิตย์เจ้าเรือนสุภาของคุณเป็นดาวของโชคลาภความสำเร็จด้วยจะโคจรมาเล็งลัคนามากุมอยู่กับดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่มิตรนะคะแล้วก็มากุมอยู่กับดาวพุธดาวของการค้าขายด้วย นอกจากนี้ยังเป็นตำแหน่งที่โดดเด่นมากสำหรับพระอาทิตย์ด้วยนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ในราศีมิถุนได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นโชคของพระราชามันก็จะทำให้ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังผู้ใหญ่เจ้านายจะเอ็นดูจะให้ความสนใจจะให้ความใส่ใจคุณมากเรื่องของการงานการติดต่อเจรจาการงานการที่จะไปนำเสนองานนำเสนอผลงานต่อผู้ใหญ่เจ้านายต่อคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่าต่อองค์กรที่มีขนาดใหญ่กว่าของคุณลูกค้าคู่ค้าที่เขาอาจจะมีขนาดของบริษัทใหญ่กว่าคุณก็จะมีโอกาสสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ท่านใดที่กำลังมองหาโปรเจกต์มองหาเรื่องของการงาน มองหาโอกาสดีๆในเรื่องของการที่จะริเริ่มต้นทำอะไรใหม่หรือมองหาโอกาสที่จะเปลี่ยนงานย้ายงาน ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นมากนะคะมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีเข้ามา เดือนมิถุนาเนี่ยดวงเฮงมากนะคะมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหญ่มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่มีโอกาสที่จะจับมือคุยกับลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญารายใหญ่หาสปอนเซอร์หาคนที่จะมาเป็นหุ้นส่วนร่วมหุ้นร่วมทุนกันได้หรือดำเนินงานในเรื่องของโครงการต่างๆด้วยกันได้นะคะเรื่องของการงานการหาพันธมิตรเข้ามาช่วยเหลือกันเข้ามา support กันในเรื่องของการงานจัดว่าโดดเด่นมากตลอดทั้งเดือนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่มันมีความสำคัญในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องขององค์กรของคุณเองนะคะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เจ้านายเขาให้ความไว้ใจค่อนข้างมากจะมีเรื่องของการงานอะไรที่จะได้บุกเบิกในเรื่องของงานในเรื่องของโครงการที่มันมีความใหม่ที่มันมีความแตกต่างไปจากเดิมเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดการงานของคุณณช่วงนี้ให้มันมีความก้าวหน้าสำเร็จไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ใดๆก็แล้วแต่เรื่องของการงานเนี่ยมันจะต้องมีการปรับตัวตามสถานการณ์แต่จะเป็นการปรับตัวเพื่อความก้าวหน้า เพื่อประโยชน์ผลของตัวคุณเองแล้วก็ขององค์กรด้วยดังนั้นในเรื่องของการงานต่างๆถ้ามีไอเดียอะไรอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนลุยได้เต็มที่นะคะเดินหน้าทำตามเป้าหมายได้เต็มที่เลยเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยมันจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือมีคนมาคอยสนับสนุนมีคนมาเป็น backup หรือในเรื่องของการงานเองก็สามารถที่จะหาคนที่มาเป็นพันธมิตรกับคุณได้ สามารถที่จะหาหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ดีเข้ามาได้นะคะอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นหุ้นส่วนในบริษัทก็ได้นะเป็นหุ้นส่วนเหมือนกับว่าคุณทำอย่างหนึ่งแล้วเขาทำอีกอย่างหนึ่งแล้วมันมาลงล็อกกันมันมาตอบโจทย์กันสามารถที่จะผลักดันการงานโปรเจกต์ของกันและกันให้มันก้าวหน้าให้มันโดดเด่นไปพร้อมๆกันได้ อันนี้ก็จะมีเกณฑ์ดีด้วยเหมือนกันนะคะเป็นช่วงที่ควรจะหาสมัครพรรคพวกหาคนที่จะมาช่วยผลักดันการงานหาคนที่จะมาเป็นแนวร่วมเดียวกันคนที่อยู่ในสายอาชีพเดียวกันก็ได้นะคะหรือเป็นสายอาชีพที่มันต่อเนื่องคาบเกี่ยวซึ่งกันและกันและส่งเสริมซึ่งกันและกันอันนี้จะโดดเด่นมากเป็นเดือนที่คนราศีธนูเนี่ยจะมีความตั้งใจดีในเรื่องของการงานมากนะคะแล้วก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของความก้าวหน้าค่อนข้างมาก รวมถึงมีโอกาสในเรื่องของการงานค่อนข้างมากด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่สังคมเนี่ยจะค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้น ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยความมุ่งมั่นตั้งใจที่ก่อนหน้านี้อาจจะ drop ลงไปบ้างอาจจะมีความเฉื่อยเหนื่อยไม่อยากจะทำงานไม่อยากจะเดินหน้าไปทางไหนบ้างนะคะเพราะว่าดาวอังคารดาวของความขยันไปรับตำแหน่งนิจที่แปลว่าเล็กน้อยต่ำต้อยด้อยค่าอยู่ในภพมรณะก็เลยจะมีเอฟเฟกต์มากหน่อยทำให้คุณรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆไม่ค่อยอยากทำงานหรือทำงานไปแล้วก็มีความติดขัดไม่ได้ดังใจมีอุปสรรคนะคะ แต่ตั้งแต่วันที่6มิถุนายนเป็นต้นไปดาวอังคารจะโคจรเข้ามาอยู่ในภพสุภะภพของโชคลาภความสำเร็จนะคะ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวของความขยันเป็นดาวของความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มเป็นดาวของการผลักดันเริ่มต้นทำตามความตั้งใจ การที่เขาออกมาอยู่ในภพสุภะภพของโชคลาภความสำเร็จแล้วยังมาเล็งกับราหูที่อยู่ในภพสัชชะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย ก็จะยิ่งเป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ดีในเรื่องของสังคมทั้งทางใกล้และทางไกลนะคะ เพราะว่าดาวอังคารกับราหูเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุลม ส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยเหมือนกันจะทำให้การงานต่างๆมีความคล่องตัวเพิ่มมากขึ้น โอกาสดีทางการงานทั้งจากที่คุณเสาะแสวงหามาเองทั้งจากการที่จะมีคนให้โอกาสมีผู้ใหญ่ให้มาก็มีโอกาสดีด้วยกันทั้งหมดนะคะ นอกจากนี้ท่านใดที่คิดจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือจะไปเรียนต่อต่างถิ่นต่างประเทศไปทำงานต่อที่ต่างประเทศ อันนี้ก็จะมีเกณฑ์ดีด้วยนะคะมีโอกาสที่จะทำได้ตามเป้าที่ตั้งเอาไว้นะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสก็มาส่องแสงเล็งลัคนาด้วยเป็นช่วงที่ติดต่ออะไรในช่วงนี้จะดีและโดดเด่นมากนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีในเรื่องของการติดต่อเจรจาต่างๆก็ทำให้มันสำเร็จซะตั้งแต่ก่อนวันที่23มิถุนายนนะคะเป็นช่วงที่ดาวพุธยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีเล็งลัคนาของคุณอยู่นะคะหลังจากวันที่23มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะไปกุมอยู่กับดาวเกตนะคะ เรื่องของการเจรจาถ้าเป็นการเจรจาบนโต๊ะก็จะ drop ลงไปหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นการเจรจานอกรอบหรือเป็นการติดต่อกับต่างชาติ อันนี้ยังมีเกณฑ์ดีอยู่ ยังมีเกณฑ์โดดเด่นอยู่นะคะ ยังจะมีโอกาสได้อะไรมาแบบฟลุกๆด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย เกณฑ์ของการรับทรัพย์โดดเด่นมากนะคะ ทั้งในเรื่องของทรัพย์ที่มาจากการงาน ไม่ว่าจะเป็นจากงานหลักงานเสริม เป็นงานนอกรอบนะคะ เป็นช่วงที่โอกาสทำเงินเนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างมาก เป็นช่วงที่จะมีโอกาสทำเงินจากหลายช่องทางนะคะ เพียงแต่คุณก็ต้องเปิดตาเปิดใจให้มันกว้างๆหน่อย ยอมที่จะทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิม ยอมที่จะทำอะไรที่มันไม่คุ้นเคยบ้าง เดินออกจาก safe zone ของตัวเองบ้าง แล้วจะมีโอกาสใหม่ๆ มีประตูบ้านใหม่ๆ เปิดขึ้น ให้คุณได้เดินหน้าก้าวต่อไป ให้คุณได้รับทรัพย์ทำกำไร ต่อเนื่องกันไปยาวๆ ตลอดทั้งปีนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการลงทุนช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ก่อนที่จะใช้จ่ายอะไรก็ขอให้พิจารณาให้มันรอบคอบก่อนนะคะ ว่ามันคุ้มค่าไหม มันจำเป็นไหม มันสำคัญแค่ไหน มันยังรอได้หรือเปล่า มันใช้จ่ายเกินงบ ใช้จ่ายเกินบัญชีเกินไปหรือเปล่า มันใช้จ่ายเกินความจำเป็นไปหรือเปล่า อันนี้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงที่ดาวอังคารกับราหูเขาเล็งกันเนี่ย มันจะทำให้มีเกณฑ์ของการใช้จ่ายมากกว่าปกติอยู่ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ของการที่เงินมันจะสะพัดมาก อาจจะมีเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับหน้าที่การงานเข้ามาอย่างรวดเร็วมากกว่าปกติ แล้วอาจจะทำให้คุณอยู่ในช่วงที่ทำหลายๆอย่างพร้อมกัน อาจจะลืมนั่นลืมนี่ หรือว่าตัดสินใจด้วยความรวดเร็วเกินไป แล้วมันอาจจะทำให้มีการงบประมาณเกินบัญชี จ่ายเกินความจำเป็นขึ้นมาได้ อันนี้ก็ดูแลกันสักนิดหนึ่งในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย โชคลาภมาจากผู้ใหญ่เห็นๆเลยนะคะ เนื่องจากมีพระอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวพฤหัส ไปกุมกันอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนา พระอาทิตย์กับดาวพฤหัสเป็นดาวของการที่จะมีผู้ใหญ่ให้โชคอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เขามากุมอยู่ด้วยกันมักจะมีโชคมีลาภจากผู้ใหญ่เข้ามา และในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะของคุณ เดือนนี้โคจรไปอยู่ในภพปุตตะด้วยนะคะ ก็จะทำให้มีโชคลาภจากผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะ จะเป็นช่วงที่มีโอกาสได้อะไรจากผู้ใหญ่มานะคะ จะเป็นโอกาสในเรื่องของการงาน จะเป็นโอกาสในเรื่องของการเงิน หรือแม้แต่การที่จะมีลาภลอย มีโอกาสรับทรัพย์จากผู้ใหญ่จากคนใกล้ชิด ก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนเลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับญาติสนิท คนใกล้ชิด คนที่ทำงานด้วยกัน ติดต่อคุยเรื่องสำคัญกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชค เดือนมิถุนายนเนี่ยดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณตอนนี้ได้ตำแหน่งประอยู่นะคะ จะทำให้เรื่องของโชคลาภต่างๆมีที่มาที่ไปเนาะจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายมีเกณฑ์ของการหมุนเงินเข้ามานะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เอาแค่พอดีพอดีเอาแค่พองามนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพกับเรื่องที่ต้องระวัง ในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ดูแลในเรื่องของอุบัติเหตุกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวอังคารเล็งกับราหูนะคะดาวคู่นี้ถึงแม้ว่าจะให้โชคแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงมีความแตกหักอยู่ในทีด้วยเหมือนกันนะคะก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากยวดยานพาหนะจากเรื่องของความใจร้อนจากเรื่องของความรีบร้อนนะคะ ระวังจะมีเรื่องตกอกตกใจมีอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของการเมาแล้วขับกันไว้บ้าง เวลาที่เดินทางเวลาที่ขับขี่ยวดยานพาหนะเน้นเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะเป็นเดือนที่มีโอกาสมีเรื่องวิวาทะบนท้องถนนได้นะคะ แล้วก็ขอให้ระวังการขับขี่ตอนฝนตกด้วยนะคะเน้นความปลอดภัยกันให้มากๆด้วยนะคะ ในส่วนของสุขภาพเนี่ยช่วงเดือนมิถุนาก็ขอให้ดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดให้มากหน่อยนะคะพักผ่อนให้เพียงพอดูในเรื่องของอาหารการกินออกกำลังกายเบาๆบ้าง ระวังจะสำลักอาหารอาหารเป็นพิษหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บที่มันมาจากอาหารก็ดูแลกันสักนิดหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ก็ดูแลในเรื่องของโรคเก่าอาการที่โรคอาจจะกำเริบมันมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะท่านใดที่เคยมีโรคเก่าก็ดูแลสุขภาพกันสักหน่อย หรือถ้าท่านใดที่มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่เป็นความดันเป็นเบาหวาน เป็นไขมันในเส้นเลือดอะไรพวกนี้ก็ดูแลเรื่องของหยูกยาแล้วก็ใส่ใจเรื่องของสุขภาพให้มากสักหน่อยนะคะ ถ้ามีอาการอะไรที่มันผิดปกติขึ้นมาอย่านิ่งนอนใจรีบไปหาหมอไว้ก่อนเพื่อความอุ่นใจก็จะมีเกณฑ์ที่ดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยเรื่องของความรักเรียกว่าใช้ได้อยู่นะคะเพราะว่าทั้งตัวคุณแล้วก็เจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาเล็งลัคนาทั้งคู่มันก็จะเป็นช่วงที่พูดจาพูดคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เป็นช่วงที่มีอะไรก็ตกลงกันได้สามารถที่จะสร้างบรรยากาศที่ดีบรรยากาศที่มันมีความกลมเกลียวมีความเข้าใจกันมีทีมเวิร์กที่ดีในบ้านได้นะคะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของการเจรจาสื่อสารอยู่แล้วเป็นเจ้าเรือนปัตตนิของคุณโคจรมารับตำแหน่งเกษตราธิบดี กุมอยู่กับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณด้วยถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งประก็ตามทีนะคะ แต่การที่ดาวคู่นี้เขาโคจรมากุมอยู่ด้วยกันคนมีครอบครัวแล้วเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเดือนนี้คุยกันให้เยอะๆคุยกันให้มากๆหน่อยมีอะไรที่อยากจะตกลงอยากจะทำความเข้าใจกันมีอะไรที่อยากจะให้อีกฝ่ายเขาเป็นแบบไหนยังไงปรับปรุงตรงไหนมีอะไรที่ไม่ถูกใจ หรือแม้แต่อีกฝ่ายมีอะไรไม่ถูกใจรับฟังซึ่งกันและกันแล้วก็เอามาปรับปรุงทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยมันน่าอยู่ขึ้นคบกันคนละครึ่งทางบ้างเรื่องของทีมเวิร์กในบ้านมันก็จะเข้มแข็งความสัมพันธ์ราบรื่นแข็งแรงนะคะ และถ้าทีมเวิร์กในบ้านเข้มแข็งเดือนนี้เรื่องของการงานเรื่องของการเงินมันก็จะยิ่งตอบโจทย์ยิ่งเฮงยิ่งดีงามตามไปด้วยนะคะ ส่วนคนโสดเดือนมิถุนายนนี้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ดูดีใช้ได้อยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับดีที่สุดนะคะเป็นช่วงที่มีโอกาสเจอคนถูกใจมีโอกาสเจอคนที่คุยกันถูกคอ คนที่คุยกันแล้วมีอัธยาศัยไมตรีตรงกันไปกันได้นะคะอันนี้ก็จะมีเกณฑ์ดี หรือจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่น ต่างภาษาก็มีโอกาสดีด้วยเหมือนกันนะคะ ท่านใดที่คุยกันมองกันมานานก็มีโอกาสที่จะขยับเลื่อนความสัมพันธ์นะคะส่วนบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้กลับไปสานสัมพันธ์กับคนที่เคยคุยอยู่ด้วยกับคนที่อาจจะห่างหายกันไปพักใหญ่ๆแล้วนะคะ หรือมีโอกาสสานสัมพันธ์กับคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นคนรู้จักเก่าที่อาจจะห่างหายกันไปหลายปีแล้วแล้วได้กลับมาคุยกันใหม่ได้กลับมาเจอกันใหม่อีกรอบนึงก็มีโอกาสที่จะปีเคสแบบนั้นเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ เดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ดวงของคนราศีธนูดวงเฮงดวงเปิดมากนะคะเรื่องของการงานการเจรจาค้าขายเรื่องของการเงินการมีผู้ใหญ่สนับสนุนมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการงานมีคนเกื้อหนุนโดดเด่นมากนะคะการงานถ้ามีอะไรที่อยากจะเริ่มทำทำได้เลยนะคะเพียงแต่ดูแลเรื่องของวินัยการเงินกันบ้างก็จะมีโอกาสดีมากในเรื่องของการงานการเงินมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเต็มที่เต็มกำลังแน่นอนนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดในทุกสิ่งที่มุ่งหวังในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ